สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Family Tree Kidsai ไทยแลนด์ เปิดเวทีสู่เส้นทางฝันสัมผัสประสบการณ์จริง เพื่อค้นหาสุดยอดเยาวชนแห่งปี 13 คนค่ะ วันนี้วันที่ 14 มกราคม วันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ เราจะไปดูกิจกรรมของเหล่าเยาวชน Kidsai ที่มารวมพลังกันพิทักษ์ป่าของเมืองไทยค่ะ
เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2532 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติม พรบป่าไม้ พุทธศักราช 2484 และพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติม พรบอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2504 พระราชกำหนดดังกล่าว ได้ให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี มีอำนาจสั่งการให้สัมปทานป่าไม้สิ้นสุดลงทั้งแปลงได้ ดังนั้นการจัดวางโครงการทำไม้ทั่วประเทศต้องยุติลงทุกโครงการและทุกพื้นที่ เหตุเนื่องมาจากอุทกภัยภาคใต้และวาตภัยจากพายุเกที่จังหวัดชุมพร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาเห็นแล้วว่า ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งมาจากสาเหตุการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าจำเป็นต้องทำการรณรงค์ต่อเนื่อง คณะรัฐมนตรีในสมัยนั้นได้มีมติเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2533 กำหนดให้วันที่ 14 มกราคมของทุกปีเป็นวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติค่ะ เรามาฟังความคิดความเห็นของเหล่าเยาวชน Kidsai และศิลปินรักโลก พูดถึงความสำคัญการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้กันบ้างค่ะ
ต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนกัน แล้วก็เป็นชีวิตที่ต่อชีวิต ยิ่งป่ามีความเขียวชอุ่มมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีสำหรับชีวิตมนุษย์มากเท่านั้นนะฮะ
วิธีรักโลกของแตนง่าย ๆเลยนะคะ จริงๆ สิ่งที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้แบบว่า ถ้าเราไม่ได้ทำเพิ่มหรืออะไรก็ตาม เราก็ไม่ทำลายแค่นั้นเอง
ทุกคนที่มีโอกาสปลูกต้นไม้ เราดูแลต้นไม้ อีกหน่อยต้นไม้ก็จะดูแลเรา ต้นไม้คายออกซิเจน เราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไป หายใจออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วต้นไม้ก็จะไปปรุงอาหารเลี้ยงเราอีกทอดหนึ่งวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ ช่วยกันดูแลต้นไม้นะคะ
หนูเคยไป ทำฝายปลูกหญ้าแฝกปลูกป่ากับกฟผ.ค่ะ
การปลูกป่าต้องปลูกตั้งแต่ในใจค่ะ อย่างที่พ่อหลวงเราสอนไว้ แล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนค่ะทำตามอย่างที่พ่อหลวงเราสอนค่ะ
ผมอยากให้เพื่อนๆปลูกป่ากันเยอะๆนะครับ อยากจะชวนเพื่อนๆให้มาปลูกป่าช่วยกันนะคะ เพื่อรักษาวัฒนธรรมไทยแล้วก็ทำให้โลกไม่ร้อนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เราเป็นตัวแทนเยาวชน
ค่ะก็ขอเชิญชวนเยาวชนทุกคนนะคะบอกว่าจะเป็นเยาวชนเมืองน่านหรือว่าทั้งประเทศนะคะมาช่วยกันบำรุงป่าไม้ปลูกต้นไม้แล้วก็อนุรักษ์ให้ต้นไม้อยู่กับเราเป็นเมินๆนะคะเพราะว่าถ้าบ่มีต้นไม้ก็บ่มีชีวิตเหมือนกันนะคะ
ได้ฟังแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะ ที่ทุกคนต่างให้ความสำคัญกับป่าไม้ ที่เป็นทรัพยากรสำคัญของชาติ ที่ให้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมแก่พวกเราทุกคน เยาวชน Kidsai ไทยแลนด์ต้องร่วมแรงร่วมใจอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ
เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
เยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับเยาวชน Kidsai ของเราที่มาร่วมพลังกันปลูกต้นไม้ขึ้นมาทดแทนป่าไม้ที่ถูกทำลายไป และนี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่อนาคตของชาติเราจะต้องผนึกกำลังกันเข้าไว้นะคะ เพื่อป่าไม้จะได้อยู่คู่กับเมืองไทยตลอดไปค่ะ และตอนนี้มาถึงช่วงของคลิป Kidsai แล้วค่ะ
Because I naughty naughty. Hey, I'm Mr. Simple. Because I naughty naughty.
ช่อง 3 Family ช่อง 13 ค้นหาสุดยอดเยาวชนแห่งปี 13 คน สู่เส้นทางฝันสัมผัสประสบการณ์จริง เปิดเวทีรับสมัครเยาวชนไทยทั่วประเทศ อายุระหว่าง 13-18 ปี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 025195559 และทั้งหมดนี้คือ Kidsai ไทยแลนด์ประจำวันนี้นะคะ ติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์และ YouTube ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ และปิดท้ายด้วยคำคม Kidsai เป็นคำสอนของพระนักปฏิบัติชื่อดังหลวงปู่ชาที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า เราสร้างความดีเรื่อยๆ ความชั่วก็เกิดขึ้นไม่ได้ สวัสดีค่ะ